สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ ขยายเวลารถโดยสารประจำทางสามารถให้บริการเดินรถได้ไม่เกิน สี่ทุ่มหรือ ยี่สิบสองนาฬิกาถึงวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมอบหมายให้กรมการขนส่งทางบกจัดบริการขนส่งสาธารณะเพื่อให้บริการประชาชนกลับเคหสถานได้อย่างเพียงพอจึงได้ขยายระยะเวลาให้ผู้ประกอบการขนส่งด้วยรถโดยสารประจำทางผู้ขับรถยนต์สาธารณะและผู้ขับรถจักรยานยนต์สาธารณะในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสามารถให้บริการเดินรถได้ไม่เกินเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ส่วนในการเดินทางกลับที่พักหรือเคหสถานของผู้ขับรถผู้เก็บค่าโดยสารผู้บริการหรือพนักงานของผู้ให้บริการและเพื่อให้บริการประชาชนให้แสดงหลักฐานประจำตัวเช่นใบอนุญาตขับรถสาธารณะใบอนุญาตเป็นผู้เก็บค่าโดยสารใบอนุญาตเป็นผู้บริการบัตรประจำตัวพนักงานต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ ขอขอบคุณแหล่งอ้างอิงและข้อมูลจากกรมการขนส่งทางบกด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลด application ข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ